โอเค สวัสดีครับวันนี้ผม Watee นะครับ omron ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้โปรแกรมตัว NS Runtime นะครับ ว่ามันจะมีการใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเวลาเราซื้อเป็น license มานะครับ ตัวนี้เป็น NS Runtime นะครับ ข้างในจะมีอะไรมาบ้างเนาะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวโปรแกรมนะ ว่ากรณีที่เราใช้ touch screen ตัว NS นะครับ แล้วจอใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้จอยี่ห้อไหนก็ได้นะ เช่นเป็นจอ ไอ บี ซี หรือจอที่มันสามารถกด touch ได้แล้ว base base Windows นะสามารถเอาโปรแกรมนี้ไปลง แล้วก็ลง ซี เอ็กซ์ Programmer ลงโปรแกรม ซี เอ็กซ์ Designer นะครับ แล้วก็สามารถลง install โปรแกรมได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัว license ที่เราซื้อมามันจะเป็นยังไง ข้างในจะมีอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัว NS Runtime ตัว license จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ให้ดูกัน ข้างในนะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นเอกสาร อันนี้ ตรงนี้ไม่ใช่นะ โอเค ข้างในก็จะมีแผ่นแผ่นซีดีโอเคให้ดูเนาะอันนี้เป็นแผ่นซีดีตัว NS Runtime มาดูกันนะก็จะมีเป็น ซี ดี แล้วก็จะมี serial number นะครับ อันนี้ อันนี้ผมปิดปิดโค้ดไว้เนาะ ตรงนี้เส้นโอเค แล้วก็จะมีแผ่น ซี ดี ตัวนี้มา ตัว ซี ดี ไว้ install เป็นนี่ NS Runtime นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งที่ตัว Touch Screen ที่เป็น ไอ บี ซี หรือว่า Base Windows นะครับ โอเค ได้มาแล้วนะ ก็เป็น ไอ บี ซี และอีกตัวหนึ่งที่อยู่มาในกล่องเนาะอันนี้ไว้ก่อนเนาะที่อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว run นะครับ ที่ตัว run ข้างในมันก็จะมีตัว ข้างในนะครับ คือตรงนี้ก็คือสำคัญนะครับ ก็คือเป็น dongle นะครับ เอาไว้เสียบที่จอ touch screen รุ่นที่เราจะใช้ถ้าเอ่อเรามีโปรแกรมนะครับ ตัวเอ่อ NS Runtime กับตัว dongle ถึงจะใช้งานได้นะครับ ถ้าเรามีแค่โปรแกรม แต่ไม่มี dongle ก็จะใช้ไม่ได้ ซึ่ง dongle ตรงนี้ก็จะเอาไว้เสียบที่เอ่อพอร์ตพอร์ต ยู เอส บี ของตัวจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสมมติผมมีเครื่องจักรตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมมีโปรแกรมเนาะผมก็มีเครื่องจักรที่ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมกดสั่งงานได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วกันนะครับโอเค ต่อมานะครับ สมมติตัวนี้เป็นเป็นจำลองเป็น demo kit นะครับ ที่เป็นจำลองเครื่องที่ทำงานอยู่จริงเนาะก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ demo kit ตัวนี้ก็คือเป็น พี แอล ซี จริงนะครับ แล้วก็มี touch screen ของจริงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอ่อก็ touch screen เป็น N NS Series นะครับ ตัว ห้า นิ้วนะครับ ต่อสองกับสองมาที่ตัว ซี พี วัน แอล นะครับอ่าตอนนี้ก็สามารถส่งงานสั่งงานได้ สมมติผมใช้ touch screen กดเนาะกดตั้งค่า เปลี่ยน set point อ่าสมมติเป็น เก้าสิบ แล้วก็ enter touch screen ก็สามารถกดค่าเปลี่ยนค่าได้นะครับ แต่เอ่อเราจะเปลี่ยนเอ่อตัวจอตัวนี้นะครับ ไปใช้ตัว N S Runtime ให้ดูนะครับว่าจะมีวิธีการ setting ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะเอ่อ backup ตัว touch screen ออกมานะครับ แล้วก็จะมีการ backup P L C ออกมา แล้วก็มีการเปลี่ยนไปใช้ตัวโปรแกรม N S Runtime นะครับ อันนี้คือว่าจำลองเดี๋ยวผมดึงขึ้นมา แต่โปรแกรมมันต้องมีการ convert เป็นตัว N S Runtime ก่อนมันถึงจะรันบน Windows ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนว่าเราจะทำอะไรกับตัวโปรแกรมบ้างนะครับ ว่า step มียังอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้าใจ concept ก่อนว่าสิ่งที่เราจะจะใช้ตัว N S Runtime มันจะมี concept หรือว่าวิธีการลิงก์อยู่ประมาณสามสี่แบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการทดสอบไปดูเคสที่หนึ่งเลยก็คือหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือกรณีแรกก็คือ P L C เรานะครับเป็น ซี พี วัน อี ซี พี วัน แอล ซี พี วัน เอช แล้วจะลิงก์ด้วย ไอ เอส สองสอง นะครับ มาที่ตัว N S เดี๋ยวเราจะมีการ setting ตัว N S Runtime นะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ อันนี้อธิบายคร่าวๆเดี๋ยวจะไปทำให้ดูในโปรแกรมที่หนึ่งแล้วก็จะมีเรื่องของเคสที่เป็น P L C เป็น ซี เจ ผ่าน สองสอง ซี เจ ผ่านอินเทอร์เน็ตไปที่ N S แล้วก็จะใช้ตัว N S Runtime เข้ามาใช้ โอเค step ที่หนึ่งนะครับหนึ่งก็คือว่า <coughs> เราก็ต้องไปอัปโหลดโปรแกรมจากโปรเจกต์เดิมจากเครื่องจักรที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับ จากเครื่องที่เครื่องที่รันอยู่อย่างน้อยๆหนึ่งเราจะต้องมี backup ตัว Touch Screen แล้วก็ backup ของ P L C นะครับ ก็ไปอัปโหลดโปรแกรม Touch Screen แล้วก็ P L C เอามาเก็บไว้นี่จอคอม ขั้นตอนที่สองนะครับ ต้องมีการ convert โปรแกรมนะครับ convert โปรแกรม เอช เอ็ม ไอ เนาะ N S นะครับ จาก N S เป็น N S Runtime นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีtrick เล็กๆนะครับ กรณีที่โปรเจกต์เราที่เรา backup ออกมาจาก N S นะครับ ถ้าโปรเจกต์เวอร์ชันต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง ก็คือว่าต่ำกว่านะครับ ถ้าโปรเจกต์ต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง นะครับ เราจะสามารถ convert เป็น N S Runtime ได้เลยนะครับ โปรเจกต์ที่ต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง แต่ในกรณีที่ project version เราอันนี้กรณีที่ เอาสองจุดหนึ่ง กรณีที่โปรเจกต์ ต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง ก็สามารถ convert เป็น N S Runtime ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่โปรเจกต์เราที่เราดึงออกมาจากจอ touch screen นะครับ โปรเจกต์เรา สูงกว่า อันนี้คือสูงกว่า สูงกว่านะครับ สูงกว่า แปดจุดหนึ่ง นะครับ System Project Version นะครับ จะต้องมีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ อันเนี้ยต้องต้องไปดูโปรเจกต์ที่ของเรามีอยู่ ต้องเป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ให้อยู่ในรูปแบบของ N S Runtime นะครับ เหมือนสร้างโปรเจกต์ ขึ้นมา อันนี้คือโปรเจกต์ปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน System Version อาจจะเป็น แปดจุดเก้า อย่างนี้ แล้วต้องสร้างโปรเจกต์อีกบานหนึ่งนะครับ โปรเจกต์ใหม่ ใหม่เป็น N อ่าเป็น runtime N S runtime นะครับ แล้วก็ต้องมีการ อันนี้แบบ user แบบ manual เนาะก็คือเป็นการ copy page นะครับ เป็น copy file bmp ก็คือเป็นพวกไฟล์รูปภาพนะครับ พวกป้าพวกปุ่มพวกโลโก้ก็คือ copy ไฟล์ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดู สอง ก็ต้องมีการ copy ไฟล์ ipw นะครับ ไปวางไว้อยู่ใน copy จากโปรเจกต์ปัจจุบันนี้ที่เป็นเวอร์ชัน แปดจุดเก้า เข้ามาที่ตัว N S Runtime นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์แต่ว่าถ้าแล้วแต่ว่าเราจะเข้าเคสไหนเนาะถ้าเคสที่ ต่ำกว่า แปดจุดแปดจุดหนึ่ง หรือ แปดจุดสอง แปดเอ่อ แปด แปดจุดศูนย์ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยก็ convert เป็น N S Runtime ได้เลยโปรแกรม convert ได้ แต่ว่า มันจะมีtrick ว่ากรณีที่ Project System Version เรามันสูงกว่า แปดจุดหนึ่ง ต้องมีการสร้าง runtime ขึ้นมาอีกนะครับ สาม ก็คือสมมติจบโปรเจกต์นี้นะครับ ต้องมีการ transfer โปรเจกต์ครับ ที่เราแก้แล้วเนี่ยเข้าไปที่ memory card ตรงเนี้ยก็คือเรา install ตัว N S Runtime แล้วนะครับ install ตัว N S Runtime เข้าไป memory card แล้วก็ต้องมีการเลือก drive ที่เราจะเก็บ แล้วเลือกแบงค์ที่เราจะใช้งาน นะครับ ต้องมีการเลือกแบงค์แล้วก็ transfer เข้าไปที่ project bank นะครับ โอเค ขั้นตอนที่ สาม ก็ transfer เข้าไปที่ memory card นะครับ เราก็เลือกได D ได C ที่เราจะเลือกเก็บนะครับ อันนี้บนตัว ไอ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็ต้อง install ไปนะครับ สี่ ก็เปิด N S Runtime แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็เลือก drive แล้วก็เลือกแบงค์แล้วก็ ไฟล์ของเราก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็เราก็จะรันใช้งานได้ โอเค คอนเซปต์ก็จะ step ประมาณประมาณนี้อันนี้โอเวอร์วิวให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละ step นะครับ ว่าจะมีการขั้นตอนการทำยังไง โอเค เดี๋ยวเรา จะไปดูในหน้าจอ ตัว ไอ พี ซี หรือจอคอมที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ โอเคสวัสดีครับทุกท่านก็หลังจากที่เราได้ดู เรื่อง Overview นะครับว่า เราซื้อโปรแกรม N S Runtime มา Dongle นะครับ แล้วก็วิธีการ ทำคร่าวๆที่ผมอธิบายที่ไว้บอร์ดแล้วนะครับว่า หนึ่งสองสาม step เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับว่า ขั้นตอนการทำยังไงนะครับ อัปโหลดโปรแกรม Backup ขึ้นมานะครับผมก็มีการสร้างโฟลเดอร์ไว้ตรงนี้นะครับ ที่ได้สอบว่า เดี๋ยวผมต้องไป Backup โปรแกรมขึ้นมาก่อน ให้เราดูว่า ถ้าเรามี Backup อยู่แล้วก็ไม่ต้อง Backup ก็ได้ Convert ได้เลยครับ แต่อันนี้ผมจำลองว่าก่อนที่เรามี Touch Screen อยู่แล้วไปซื้อจอมอนิเตอร์มาใหม่นะครับ ที่เป็น base ไอ บี ซี จอมอนิเตอร์ที่มาสามารถกดได้นะครับ แล้วก็ลงตัวโปรแกรม NSruntime เข้าไปนะครับ แล้วเราจะเสียบ dongle เข้าไปเราจะทำยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเปิด ซี เอ็กซ์ Designer ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งก็ไป Backup ขึ้นมา ก็คือจะ Backup โปรแกรมตัว Touchscreen ออกมาก่อนนะครับ Backup เข้ามาเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ของตัวนี้นะครับ Backup แล้วก็ตอบใช่ นี่คือการ Backup มา ก็คือตอนนี้เราซื้อโปรแกรม NSruntime มา ซื้อ dongle มา ก็ install ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีการ convert นะ แล้วก็ดึงโปรแกรมขึ้นมาเพื่อจะใช้ตัว NSruntime นะครับ อันนี้มันก็จะ transfer ขึ้นมา ก็ที่บอกว่านะครับ ถ้ากรณีที่โปรเจกต์เอ่อเวอร์ชันแปดจุดหนึ่ง หรือต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง เราสามารถ convert โปรแกรมเป็น NSruntime ได้เลย แต่ว่าถ้ามันสูงกว่า แปดจุดหนึ่ง อาจจะต้องมีการทำอีกกรณีหนึ่งนะครับ ในการเป็น copy paste นะครับ โอเค โอเค ต่อมาตัวโปรเจกต์ที่เรา backup ขึ้นมาได้แล้วก็เป็นตัวนี้เราก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ โอเค พอเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะมีโปรเจกต์ที่เราดึงขึ้นมานะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ปัจจุบันที่ใช้งานอยู่นะครับ โอเค set point ตั้งแต่ทีนี้เรามาดูตรง System Version ตรงนี้นะครับ System Version ตรงนี้เป็นเวอร์ชันแปดจุดศูนย์ นะครับ เราต้องมีการ convert นะครับโปรเจกต์นะครับนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู convert project นะครับ ตรงนี้ setting ของเราเป็น serial port เรา setting เป็น เอ็น ที link หนึ่งต่อ N อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรา convert ก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น two bus นะครับ เดี๋ยว convert ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น เอ็น เอส แต่ต้องต้องเปลี่ยนให้เป็น NSruntime นะครับ เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ นะครับ โอเค ไปที่ Tool convert แล้วก็ model นะครับ เราเลือกตรงนี้เป็น NSruntime นะครับ กรณีที่เวอร์ชันสูงกว่า แปดจุดหนึ่ง จะเลือกตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีการ copy paste อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ มันมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค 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 อันนี้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า อ่า โอเค อ่า runtime อ่า Watee โอเค โอเค แล้วก็เซฟนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นแบบโปรเจกต์เรา convert เป็น N S Runtime เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเอ่อข้อแนะนำนะครับเอ่อตัว โปรเจกต์เรานะครับ ตัว System ตัวโปรเจกต์พวกนี้นะครับ ให้ไปที่ System ไปที่ Com Setting นะครับ Serial Port A เนี่ย แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็น to bus นะครับ to bus เพราะว่า Host Link อาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างในการลิงก์กับ Memory นะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น ซี พี วัน ครับ โอเค แล้วก็เลือกเป็น to bus ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ใช้หรือว่าพอร์ตที่เราใช้ขึ้นอยู่กับที่เราใช้ คือตอนนี้ผมใช้ความสี่ก็เลือกโอเคโอเคนะครับโอเค อันนี้ runtime ต่อไปนะครับเอ่อพอเราเปลี่ยนฝั่งตัว พี แอล ซี ต่อมานะครับในเรื่องของ พี แอล ซี เราก็ต้องมีการแก้พอร์ต setting port นะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง backup พี แอล ซี ขึ้นมาก่อน ผมย้ายสายแป๊บหนึ่งตัวนี้ผมโอเค ผมย้ายสายมา backup พี แอล ซี นะ แล้วผมก็ย้ายตัวพอร์ตสองสองที่เคยลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็แก้เสียบพอร์ตเข้าไปนะครับ สายนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำ wiring ยังไงนะครับโอเค ลิงก์ระหว่างสายเส้นนี้นะครับ ไปที่จอมอนิเตอร์ จอ ไอ พี ซี หรือว่าจอที่เราลง N S Runtime ไว้นะครับทำสายขึ้นมาใหม่ อันนี้กรณีใช้สองสอง ส่วน wiring สายเมื่อสักครู่นี้ก็อ่ะตอนแรกเรา wiring สายระหว่าง พี แอล ซี กับ Touchscreen ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำกับจอมอนิเตอร์นะครับ เราก็ทำสายขึ้นมาใหม่เส้นนี้ก็คือเป็นระหว่าง พี แอล ซี กับคอมพิวเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ touchscreen พวกนี้มันก็คือคอมพิวเตอร์นะก็คือต้องทำ wiring แบบนี้นะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับทำ wiring สาย โอเค ส่วน พี แอล ซี ในการ Backup ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมดูดขึ้นมาแล้วนะ ในการ Backup แก้โปรแกรม ตรงนี้ Setting นะครับ อ่า ในข้อแนะนำนะครับ ถ้ามันเป็น Host Link อะไรอย่างนี้อยู่เนาะหนึ่งต่อ ที เอ็น ที แล้วแต่ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น ตอนนี้ผมจะให้เป็น Two Bus นะครับ แนะนำต้องใช้เป็น Two Bus แล้วก็ Custom ตรงนี้เป็นอ๋อหนึ่งเก้าสอง อันนี้ทุกท่านน่าจะทำได้แล้ว แล้วก็ออนไลน์ Project แล้วก็ transfer เข้าไปที่โปรแกรมได้เลยนะครับ ตัวเรียกว่าเป็นโปรแกรมแล้วก็แก้ setting ตรงนี้นะครับ เป็น serial port แล้วก็ to bus แล้วก็ option transfer to พี แอล ซี นะครับ อาจจะมีการปิดไฟเปิดใหม่ทีนึงนะครับ เพื่อจะให้ setting มาจำแล้วก็โอเคเดี๋ยวผม off off ไฟปิดใหม่แล้วทีนึงนะ ก็ออฟไลน์ไปเลยก็ได้อ่าออนไลน์แล้วก็ปิดไฟเปิดใหม่ เพื่อจะให้ตัว พี แอล ซี จำ Memory นะครับเกิดเปิดไฟ แล้วก็เสียบ dongle นะครับอ่าก็จะมี dongle ตัวนี้นะครับออฟไลน์นะครับ แล้วก็ต่อสายแปลงเข้ากับตัวจอมอนิเตอร์ อันนี้คือจำลองที่จอคอมนะคอมพิวเตอร์ก็จะใช้เหมือนกัน เสียบ dongle เข้าไป ก็มีการ run dongle นะแต่จริงๆ เป็นจอมอนิเตอร์ เดี๋ยวเสียบจอจอมอนิเตอร์นะครับ โอเค เสียบสายเข้าเรียบร้อย โอเค ต่อมาเราก็มาเปิดโปรแกรม ต่อมาเราจะต้องโหลดโปรเจกต์เรานะครับ ไปที่ตัว Memory Card นะครับ ไปที่ตัว Transfer นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting ตรงนี้เราก็เลือกเป็น Memory Card นะครับ ทีนี้ไดรฟ์ที่เราจะเก็บก็คือเป็นไดรฟ์ C Bank Bank หนึ่ง มันจะมี Bank หนึ่งถึง Bank สอง Bank สาม Bank สี่ เราก็เลือก Bank หนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ transfer เข้าไปที่ Memory Card แล้วก็โอเค ต่อไปเราก็ไปเปิดตัว N S Runtime ขึ้นมา ซึ่งไอคอนนี้ผม install แล้วนะ ก็คือจริงๆ มันจะอยู่ในเอ่อ ไดรฟ์ C omron อะไรตรงนี้นะ ก็แต่ผมดึงออกมาไว้หน้าจอนะ ก็คือเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปถ้าตอน install ก็ต้องไปเรียกออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Drive Transfer ทีนี้เราก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เราก็เลือก Drive ของเรานะครับ เราก็เลือกแบงค์ที่เราเลือกนะครับ โปรเจกต์เราต้องมาดูว่าชื่อโปรเจกต์อะไรนะครับ เอ็น เอส omron เอ็น เอส run Watee อันนี้ก็คือชื่อโปรเจกต์เราโอเค แล้วก็ตอบใช่นะครับ โอเค โอเค แล้วก็ restart ทีหนึ่งอ๋อเรากดโอเค โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้นี่ไอคอนมันบังอยู่ต้องกดโอเคครับ ก็กดโอเค โอเค ก็เข้าไปดู demo นะครับ เป็น อี เจ วัน นะครับ สามารถดูเครื่องดูค่า set point นะครับ กดสั่งงาน กดค่าเปลี่ยนค่าได้หมดนะครับ อันนี้เป็นสองสองอะไรเงี้ยครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็เหมือนทัชสกรีนที่เราใช้งานเลยโชว์ temperature ต่างๆได้นะครับ ออ demo โอเค ก็เป็นเหมือนทัชสกรีนอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ไซส์หน้าจอเนาะ อันนี้อาจจะเป็นตัวนี้ห้านิ้วมันเล็กนะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับในการที่จะใช้ตัวโปรแกรม เอ็น เอส Runtime นะครับในการโชว์ค่าค่า set point ได้ อันนี้ก็คือเป็นเคสตัวอย่างนะครับ การที่เราใช้ตัว เอ็น เอส Runtime เรามี เอ็น เอส Runtime มี dongle แล้วก็ต้องทำสาย wiring ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งแล้วก็เสียบ dongle แล้วก็ convert โปรแกรม แต่ในกรณีที่โปรเจกต์มันสูงกว่าเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง อาจจะต้องมีการ Copy ทีละเพจเดี๋ยวจะเราจะมีคลิปทำแยกออกมาให้อีกทีหนึ่ง แต่ว่ากรณีที่ System Version แปดจุดหนึ่ง หรือต่ำกว่า แปดจุดหนึ่ง สามารถ convert เป็น เอ็น เอส Runtime ได้นะครับ โอเค ก็เคสตัวอย่างตัวลิงก์ใช้งาน เอ็น เอส Runtime นะครับ ลิงก์ ไอ สองสอง กับตัว เอ็น เอส ห้า นิ้วกับ ซี พี วัน แอล นะครับ ตระกูล ซี พี วัน ได้หมดเลยนะเหมือนกัน โอเค ก็ทำตัวอย่างให้ดูเท่านี้ ถ้าถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ Omron ได้ครับ เดี๋ยว หรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ โอเค โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ